เจอคุณตาต้า PK 91นะ เราเปิดด้วยไม้ยงขวา What What โอเคเราแทงสูงก่อนแล้ว เอ้ what What โอเค ผมว่าเขาเอาเวลา เขาแค่จะให้ผมคิด โอเค นะเราผ่านประสบการณ์มาเยอะนะฉะนั้นเราเลย เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะคิดน้อยลง นี่คือเทคนิคนะสมมุติว่าบางทีทำไมบอกผมเดินไม่ทันเกมเร็วมันอย่างนั้นอย่างนี้คืออย่างนี้ ผมต้องบอกว่า เกมเร็วเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนนะเพราะว่า คุณจะต้องอ่านใจคู่ต่อสู้ด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาเค้นแต้มไหมเพราะถ้าเขาเค้นแต้มแล้วเราเอาแต่เวลาเราก็แพ้แต่ถ้าเกิดเขาเอาเราเอาแต่แต้มแล้วเขาเค้นเวลาเราแบบเบียดเวลาจนเราไปลองเวลาเยอะเราก็แพ้นะ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทักษะการ บริหารเวลาด้วยนะครับ จะยากกว่าเกมยาวนะ ยากกว่าพอสมควรเลย เกมยาวจะง่ายกว่า เนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้เดิน best move นะแต่ว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเวลาเดินให้ แต้มแบบยังได้เปรียบอยู่แล้วก็ค่อยๆเบียดเข้ามาโดยที่เสียเวลาแทบจะ0 วิ 1 วิอะไรเงี้ยต่อตาเดินเราก็เดินง่ายแล้วหมากก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในลักษณะที่ผู้ต่อสู้เนี่ยก็จะมีโอกาสพลาด เรื่อยๆ ต่อเรือแล้ว จับโคนต่อเรือ โอเค วิ่งกลับ เขาจะทะลุมานี่นะ ผมสนนะ ผมไม่สนนะผมหงายด้วย เพราะยังไงหมากเขาก็ติด โอเค ผมไม่ให้เขาเข้าแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆนะ improve position ไปเรื่อยๆ improve ไปเรื่อยๆล้อมเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปแทงม้าเดี๋ยว GG จบเกม พอดีผมพยายาม match กับเกมยาวแล้วนะแต่ว่า match ไม่ match เลยด้วยความที่เรตติ้งเราจะ 1,700 แล้วนะครับมันก็เลยหาผู้เล่นยากมากนะครับถ้าผู้เล่นระดับ 1,700 ด้วยกันไม่ on นี่ก็ แทบจะไม่มีเพื่อนเล่นเลย โอเค ก็ชนะไปได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง โอ้เดี๋ยวเราสามารถดูได้ด้วยเหรอโอเคอ๋อ
วันนี้เราเดินทางมาพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามพี่ชือนักท่องเที่ยวสาย
ลองกดดูเกม 10 นาทีดูว่าจะมีเพื่อนเล่นไหม ไม่มีนะแต่ว่าตอนนี้ตอนประมาณเช้าเช้าเที่ยงเที่ยงนี้ยังไม่มีคน on นะครับผู้เล่น rate เยอะยังไม่ค่อยเข้ามาเล่นนะ แล้วผู้เล่น rate เยอะนี่น่าจะชอบเล่นตอนเย็นๆหรือมืดๆแน่เลย โอเค เราเล่นเกมใหม่ดีกว่า โอ้ นี่แหละอันนี้แล้วกัน เจอกับคุณวรวิทย์ศรีสุข สิริวงศ์นะ เขาจะเล่นกับผมไหมอ่ะ เพราะว่า King Rock นะถ้าเขาดูคลิปผมเขาจะจำได้ว่านี่คือผม โอเค ไม่เดินนะ เดิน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  เฮ้ยโอ้โห เขาเดินขุนน่ะ ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องเดินขุนสู้เดี๋ยวเราเสียชื่อหมดนะเราชื่อ King Walk นะแต่เขามาเดินขุนใส่เรา เป็นการหยามเกียรติ King Walk นะ แพ้เข้าไป เปิดทางเม็ด พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ What is this? What are you doing, bro? What? Hey, what? โอเคแต่ผมว่าโคนผมน่าจะ slightly better นะฉะนั้น ผมว่าไม่แลกโคนไม่โคน น่าจะ benefit ผมที่สุดหมาตีลุกหลบไม่น่าได้อะไร โอเค ปักลงไปเลย อาจจะดู crazy crazy นะ แล้วก็ บ้าๆนิดนึงนะ แต่ผมว่าเกมนี้แหละ มัน เคส เป็นแท่นไปเลย ไม่สนแล้ว สายอ่ะ ไม่สนแล้ว <laughs> What? Hey, what? ม้าจะเปี้ย เรือผูก เรือจะโคนโคนไล่ โอเค a little bit เกือบเกือบ This one โอเค ผมว่าอันนี้ดูน่ากลัวดี เหมือนผมจะเปิดอะไรบางอย่างจะตีครับ นะครับ What this one โอนถอยไปต่อ โอเค not so easy to win. โอเค ม้าตัวนี้กินเบี้ยกินเรือตีลุก ขุนเรือปิด ม้าตัวนี้กิน เรือกินเรือ โคนลุก ขุนถอย เพราะตัวนี้เท่ เฮ้ยอย่างนี้ก็ อย่างนี้ไม่ What? ม้าลุก ลงม้าลุกเรือกินเรือกินได้เรือกับม้า ก็ดีนะแต่ก็ ไม่ค่อยเท่ ผมมีแต้มสวยๆอ่ะ ผมว่าเขาหลงกลผมแน่นอนเกมเนี้ย เดี๋ยวโอ้โหเสียดายอ่ะเขาไม่หลงอ่ะคือผมอยากให้เขาเอาเรือกินเรือผมผมจะเอาเรือเป็นลุก พอเขาก็ต้องเอาเรือไม่ที่เพิ่งกินอ่ะวิ่งลงไปปิดแล้วผมก็มาลุกจนลอยๆสวยๆแต่โอเค เพื่อความสวยงาม นี่สวย เผื่อเขาเลยกินเรือแล้วผมเนี่ยผมจะขู่มาลุกจนแล้ว ลุกจนในตาเดียวฉะนั้น ในตานี้เพราะเมื่อกี้ถ้าเรากินเรือเรือลุกคอมโบมันก็ตาย มันไม่สวย แล้วก็ ลุกจน ตึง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 คือถามว่าทำไมคิดเร็วต้องบอกว่า ผมผ่านหมากรุกไทยเป็นแสนเกมนะครับ <laughs> ฉะนั้นเนี่ย คือรูปจนแทบจะ เกือบ 100% นะผมต้องเคยเห็นมาหมดแล้วล่ะเอาจริงๆนะอาจจะแค่แบบเห็นผ่านๆหรือเห็นเยอะๆแล้วแต่จังหวะนะครับแต่ว่า เรื่องเห็นนั่นคือมันเยอะมากอยู่แล้วนะครับ แล้วเกมที่แบบ complicate ก็เห็นมาเยอะมากเกมที่แบบเดือดๆก็เยอะนะครับ ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะเห็นได้เร็วนะครับก็ โอเค แต่ของผมเนี่ยจะเห็นไปในเชิงแท็กติกนะเป็นพวกหมากรุกแบบสไตล์แบบแท็กติกแล้วก็ได้กลับมาก็ตุ้มโยนตัวเข้าไปทำอย่างเงี้ยแล้วก็แท็กติกปิดเกม จะไม่ใช่สไตล์รุ่นเก่าที่แบบว่าค่อยๆเบียดนะเพราะว่า ผมเติบโตมากับโลกออนไลน์ฉะนั้นก็ การเล่นซ้อมมันก็จะเป็นแบบออนไลน์แล้วก็ชนะกันแบบลุยกันนะ <laughs> จะไม่ค่อยได้แบบเบียดเบียดเท่าไหร่ แต่ anyway นะผมว่า ขอให้เดินแล้วชนะก็พอตามแบบ ก็คือดีหมดนะครับ แบบไหนก็ได้ Hey what Okay. How about this one? Under นี่ กินเลยคืออย่างน้อยเมื่อกี้ผมหาให้เขากินเม็ดกินแล้วผมได้แท่น a little bit แล้วผมก็ good แล้วก็น่าจะ convert ได้ but this one เหมือนเป็นต่อเม็ดตัวแบบ GG easy easy เลยครับเพราะว่าเรากินเม็ดเอาเม็ดยืนแท่นมันจบแล้วครับ ต่อให้สีขาวจะดิ้นรนแค่ไหนก็ไม่สามารถพลิกเกมได้เพราะว่า จบละ เพราะว่าเม็ดโตนี่หนักมากนะเม็ดนี่ 1.7 นะเบี้ยตัวก็ว่าหนักอันนี้คือผมกินต่อนะผมแค่จะเป็นจะกินเบี้ยผมตัวไหนแท่นก็เป็นไปจะบุกไงก็บุกไปนะครับ อย่างที่เคยบอกครับการจะเป็น GM ได้นั้น ต้อง defense 999 นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์การ defense แบบ นิ่งแหละนิ่งสนิทเลย ของแท้ นะนิ่งเลยไหมครับไม่มีรูแบบลมยังเข้าไม่ได้เลยนะ เนี่ยยืนอย่างนี้เลย เมื่อกี้มันเห็นไหม แต่ผมแทบจะไม่คิดเลยด้วยซ้ำนะ คือเราเห็นมาหมดแล้ว อาจจะไม่รู้ว่าเคยเห็นมาจากเกมไหนนะแต่ว่า ต้องมีสักเกมที่คล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็ สมองมันก็ไป เรื่อยนะครับเอาง่ายๆว่าต่อให้ผมเดามูฟมันยังถูกเลยนะครับ What it does What it is มาเนี่ยมาขึ้นมานี่เม็ดไหลจบ ลุกเม็ดไหลได้หมด ถ้าโคนมาม้าตีขุดลงไปได้ตรงนี้นะเดี๋ยวเรือวางตรงนี้เดี๋ยวเรือวางตรงนี้แล้วชะเง้อหงายได้อีกนะครับ อล็อตนะครับอล็อต แบบพี่เอกใส่ต่อนะ <laughs> ไม่เอาครับเดี๋ยว FC รำคาญนะครับ กินเบียร์ฟรี คิดเลยไม่ออกกินอย่างเงี้ย โอเคอันนี้ต้องคิดเล็กหน่อย กึกกึกกึกคนกิน โอเค ผมไม่แน่ใจว่าผมควรทำไงนะ Not sure, not so sure about this one, but anyway I should remember. โอเค maybe not so that มันอาจจะยังไม่ได้ easy มากนะครับแต่ก็ โอเค กินแล้วคิดไม่ออกกินแล้วกัน นะครับคือสมมติว่าตัวผมก็เหมือนกับทุกท่านแหละเราก็ไม่ได้จะคิดได้แบบ ชัวร์ 100% ซะทุกสถานการณ์ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ แต่ว่า ผมอาจจะเคยเจอสถานการณ์มามากกว่า ผมมีอะไรให้รู้ว่าถ้าผมควรเดาผมควรเดาอะไรแล้วก็ ตัดสินใจได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น เห็นไหมแป๊บเดียวเรียบร้อยเดี๋ยวควรลุกกินมาได้ ก็เลยต้องกินนะ แล้วเขากินกดแล้วผมก็จะเสียเบี้ยตัวหนึ่ง แต่ผมก็จะรู้ว่า มันเพียงพอต่อ end game แล้วก็ต่อเรือ แล้วก็ขึ้นขุนเพราะเขาจะเอาเรือลุกผมแน่นอน ไม่ครับมันเหมือนหมอดูไปครับเนี่ย โอเคจะกินตัวนี้นะจะดูนะตัวนี้เป็นเบี้ยอาบยาพิษนะครับโดยที่ผมไม่ต้องคำนวณเลยผมไม่ผูกด้วย ให้สัญญาเลยอ่ะเขาไม่กินนะ โอเคดูนะ จริงๆต้องลงเรือมาตาหนึ่งก่อนเพื่อกันเรือกดแล้วก็ขุนลง ดูนะ เขาก็รู้นะไปกินเนี่ยจะแพ้นะ ก็เลยไม่ไปกินนะ เรือมันจะตายเรือมันอยู่ในเนี้ยมันอาจจะไม่โดนกินแต่ว่ามันก็แบบไม่มีที่ไปอะไรเงี้ย อะไรนี่ อะไรกันครับนี่ คิดอะไรไม่ออกก็นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็เอาคุณก็ดึงกำลังกลับมาหมดเลยนะครับ เนี่ยดึงกลับมาให้หมด เนี่ยดึงกลับมาเป็นกรอบเป็นโล่เนี่ยแล้วค่อยว่ากัน อันนี้มีตำเวลาเยอะมากเนี่ยอันนี้ขึ้นเบี้ยไปริมๆไปฝังไว้แล้วก็ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเอาเรือไปจับเดี๋ยวก็ฟรี ปี มานี่มานี่นู่นนี่นั่นว่ากันไป ไม่ต้องไปเห็นหรอกครับเดี๋ยวว่าจะทำอะไรได้เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ โอเค แล้วเขาก็จะผูกใช่ไหมเราก็ยาว กดหรืออะไรก็ว่าไปประคองเลย โอเคเอาเปลี่ยนโคนแทน ตึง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  ตึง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  นี่ผมบอกนะเบี้ยตรงนี้อาบยาพิษนะกินไม่ได้นะครับกินโดยแพ้เลยนะครับ โอเคทำไงดี อันนี้คิดอลิทบิดเดือ ลูกค้า คิดสักนิดหน่อย โอเค เรียบร้อยลูกจนแล้ว ตอนนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
รีวิวติดฟิล์มบ้านหรูไกลถึงเวียงจันทน์
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะส่วนท่านใดสนใจเข้าเรียนก็สามารถสมัครเรียนกับผมได้นะมีม้าขวาทุกลูกม้าขวาตีม้าตีคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายนะ ส่วนหน่อย winai พลสมพรมา เดินแปลกๆนะ ผมไม่เข้าใจว่าเขาเดินอย่างนี้ทำไมนะ แต่ผมจะบอกว่าเดินแบบนี้เป็นพวกแบบตะบองคู่เลยเนี่ย คือจริงๆถ้าฝ่ายสีขาวเขาอยากคือฝ่ายม้าขวาถ้าเขาอยากเสมอนี่มันง่ายมากนะเนี่ยเราก็ล็อกเข้าไป <laughs> จบเลยนะครับแต่ผมว่าเดินผมสีขาวเดินแบบว่า safe safe แบบนี้ครับตอนนี้ก็จบแล้วครับสีขาวก็สบายแล้วมีแค่ชนะกับเสมอนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เยอะในรุ่นเก่านะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเดิน safe safe ก็ชนะง่ายแต่ยุคนี้อาจจะต้องเสี่ยงแล้วก็บางทีพลิกมาแพ้ก็ธรรมดาครับ แล้วก็เป็นอันนี้ก็ม้ามังกรนะครับนี่ม้ามังกรที่แท้จริงก็เป็นอย่างนี้นะสีขาวจะเดินอย่างนี้ โอเค what is this one ผมปูเบียร์เลยกัน โอ้ผมน่าจะติดธุระนะผมขอเสมอเขาดีกว่า ดูว่าเขาจะให้ไหมนะ ไม่ให้นะ โอ้เขาปฏิเสธการขอเสมอผมนะ ไม่เป็นไร ได้ ไม่เสมอก็ไม่เสมอ ไม่เสมอก็ไม่เสมอนะมาสู้กัน คลิปนี้จะเท่านี้นะ ลองเสมอสักทีสิ เห็นไหมผมเริ่มจะได้เปรียบแล้ว Why you decline to draw with me? ถามได้เปรียบละ เรามีพาสปอร์ตเล็กๆไม่มากนะได้เปรียบนิดนึงแต่ว่าไม่มาก พอสมควร ถ้าเราเล่น safe ไม่มีแพ้ละ แต่ถ้าเสี่ยงก็ไม่แน่ โอ้ครับโลครับตอนนี้กำลัง stream อยู่ เรียบร้อยเลย Hey what? Hey what? คาดจบแล้ว น่าจะยอมแล้วมั้ง นี่นะขอเสมอไม่เอานะ กินซะเลยขอเสมอไม่เอา ทำอะไรครับ ตอนนี้มันเหมือนผมเป็นต่อเรือลำด้วยซ้ำอ่ะบอกเลยว่า ดูดิ เนี่ย เหมือนเรือลำเลยนะเนี่ยเพราะว่า เรามีเบี้ยของตัวเขามีเม็ดเบี้ยใช่ไหมเรามีโคนสู้มาโคนเราเก่งโคนเราเก่งมากนะ โคนเรานี่มันพอๆกับม้าแหละ เดี๋ยวไปตั้งตรงนี้แล้วลงบ่อเลยครับ ผมไม่รู้นะว่าอะไรผมขึ้นเลยนะครับ เม็ดมาก็โคนกินให้นะครับเรือเรากดอยู่นะครับ What hey what you doing man Okay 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 โอเค ยกเรือเขาเรือกด ต้องไล่เลยโอเค น่าจะจบแล้วครับ GG ค่อนข้างที่จะตัวแรงกว่า โอเค ปึ๊บออกแล้วเรือออกแล้ว ไม่โคเราเก่งกับไม้นะเนี่ย ไม่อยากไล่กับมาแล้ว เดี๋ยวคุณ winai จะต้องเสียใจที่ ไม่ยอมให้เสมอผม <laughs> หยอกเล่นนะครับ What? Hey, what? Yes. เขาทำอะไรไม่รู้ ผมบอกเลยว่ามันไม่ work หรอก This cannot work. Can't work.
มานี่แต่เดียว แทบจะถูกขังกรงแล้ว โอเค แล้วก็เรือไปคอมโบแล้วก็ลุกจนละ ลุกขุนลงเรือลุกเรือปิดเรือกินเรือจบ นะครับ แต่ความจริงเราไม่อยากให้เขาจนอย่างนั้นโทษเลยจนงั้นง่ายดี ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับโอเคครับสวัสดีครับ